สวัสดีครับ MaMo Channel นะครับ วันนี้ผมพาเพื่อนๆมาเล่นเกม World War Z นะครับ ตอนนี้เข้าถึง wave ที่ 22 แล้วนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวมาดูกันว่า wave ที่ 22 แล้วมันจะมีความโหดของซอมบี้มากน้อยแค่ไหนนะครับเพื่อนๆ แต่บอกไว้เลยว่าหนักขึ้นเรื่อยๆนะครับ สุดๆขึ้นเรื่อยๆเลย บอกไว้เลยนะครับ อันตราย เนี่ยครับ มีพี่ทหารเขาช่วยเหลือเรานะครับ เนี่ยครับที่ผมส่องอยู่เห็นไหมครับ มีพี่ทหารช่วยยิง โอ้โห โอ้โห เยอะขนาดนี้เลยอะพระเจ้า
Keep 'em coming!
เยอะมาก อุ้ยมันจะไปตรงฝั่งนั้นนะครับ อย่าให้มันไปนะครับเพื่อนๆ เนี่ยเห็นไหมครับ มันจะพังตรงรั้วนั่นเพื่อที่จะไป ยังจุดที่ผู้รอดชีวิตอยู่ฝั่งนั้นนะครับ เราต้องปกป้องนะครับ ห้ามให้มันหลุดไปได้เด็ดขาด เจ้าบู อุ้ยโหมันยำเพื่อนผมอยู่ ดาเนล่า เกือบ โอ้โห พัง พัง พังแล้ว พังแล้ว
I can do this all day.
เอาสิ เอาสิ เอาสิเพื่อน เอาสิ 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 โห เพื่อนไม่มาช่วยยิงฝั่งนี้เลยอะเพื่อนเอ้ย มาช่วยยิงหน่อยดิ เดี๋ยวต้องเก็บกระสุนก่อนนะครับ เยอะจริงอะโอ้โห ยอมรับเลย โห ต้องฮิวตัวเองก่อน กระสุนหมดอีก
I'm still kicking.
ต้อง restock กระสุนนะครับ โอ้โห ตรงนี้ก็หมด เอ้ย บู โอ้โห ไอ้เจ้าบูนี้เบื่อมันมากเลยนะครับ เดี๋ยวผมขอซื้ออันนี้ก่อน ตัวกระแสไฟฟ้า นี่มันร้ายจริงๆเลยอะ เอาสิ โอ เค
High voltage grid in position.
วางแล้ว โอ้โห ดานิเอล่ากับโซเฟียนะครับ โซเฟียอยู่เฉยๆ
We need you to keep...
เรียบร้อย โอ้โหพังหมดเลยนะครับเพื่อนๆ ดานิเอล่านะครับเดี๋ยวต้องไปฮิลดานิเอล่า อันนี้ผมต้องมาวางตาข่ายเหล็กตรงนี้ก่อนดานิเอล่าลงมา
Isn't much, but better than nothing.
เนี่ยต้องฮิลคนนี้นะครับอย่าหนี
I've seen worse.
เออ ดานิเอล่าอยู่เฉยๆ โอเค
How many do I owe you now?
เออน่ะรู้แล้วว่าช่วยเยอะเนี่ยทวงจริง เขาบอกว่าช่วยมาเยอะเลยนะเราอ่ะ ตรงนี้ก็ใกล้หมดแล้วด้วย restock ammo ก่อนนะครับ
Look what I found!
ก็ในส่วนนี้ เนี่ยครับเดี๋ยวตาข่ายไฟฟ้านี่ช่วยได้เยอะมากๆเลยนะครับเพื่อนๆบอกไว้ว่าดีมากๆเลย
Scavenge around for supplies to mount an enhanced defense or we're FUBAR.
ต้องปิดประตูนี้ก่อน เพื่อนอย่าขวาง ออกมา ออกมา
It's just going to slow them down.
เดี๋ยวมันวาร์ปมาเองได้นะครับพวกนี้ เนี่ยครับ มันมาเอง เนี่ยเราต้องมายังจุดนี้นะครับ จุดเดิมเลย อีก24วินะครับทันไหมเนี่ย ผมต้องซื้อตาข่ายลวด ป้องกัน เนี่ยครับตรงนี้
Razor wire trap set!
ตาข่ายลวด อันนี้ดีนะครับบอกไว้ดีมากๆ
Razor wire in position.
โอ้โหมาแล้วเว็บที่23นะครับเพื่อนๆ พระเจ้าช่วยกล้วยน้ำว้าเลยอะ
Bring it on!
ปิดได้ไหมเนี่ย อ๋อฝั่งนี้ปิดได้นะครับ ขอเวลาแป๊บโอเคเข้าไปแล้ว
Isn't much, but better than nothing.
ประตูพยายามปิดนะครับพวกบอทมันไม่ปิดให้นะผมเบื่อมากเลย แต่นี่มันจะช่วยกันปิดให้
Here come the dead!
โอ้ย เห็นไหมครับมันเข้ามาเฉยเลยอะ บูบูบู
Reload!
ปิดประตูก่อน เดี๋ยวจะลำบาก อู้ด้านนี้ไม่ได้ปิด มาแล้วมาแล้ว โอ้โหเข้ามาจนได้ restock กระสุนก่อน
Big one is down!
โอ้โหประตูพัง
Keep 'em coming!
เวลาซอมบี้มันกระทุ้งประตูบ่อยๆนะครับเพื่อนๆประตูจะพังได้นะครับหมายถึงมันจะเปิดออกมา
I'm out!
เร็วๆเร็วๆรีบโหลด ไปปิดประตูก่อนนะครับ ลวดหนามอะไรพังอย่างรวดเร็วเลยอะเร็วจริงๆโอ้โห อะไรเนี่ย
I can do this all day!
Throwing grenade!
Like me hood!
Keep 'em coming!
Is that a lurker? Everybody, light 'em up!
ไหนเสียงเจ้าบู restock กระสุนก่อน สุดๆเลยอะ
Got to stop that noise ringing my
ไหวไหมเพื่อนไหวไหม โอ้โหตรงนี้พังจริงด้วยผมว่าแล้ว ทำไม turret ตรงนี้เหลือน้อยจัง โอ้โหข้างนอกเละหมดเลยอะ
This is our city!
I'm reloading!
เจ้าบู เจ้านี่ร้าย
Put down that infector!
เพื่อนช่วยยิงหน่อย โอ้ หลุดมาได้ไงเนี่ย
This way! Go through it!
ไหวไหม โอ้โหโอเคพลังเพื่อนไม่ค่อยลดเท่าไหร่นะครับ แหมมีหลบมีหลบซอมบี้มีเอียงนะครับเห็นไหมครับ เรียบร้อยนะครับ wave ที่ 23 complete
Ammo and ready defenses.
ไม่ต้องมารวมกัน
The next wave is never far behind.
มารวมกันทำไมเนี่ย จะมารวมกันทำไม โอ้โหข้างนอกนี้พังพินาศหมดเลยอะเดี๋ยวผมต้องไปซ่อมหน่อยนะครับ โอ้โหตรงนี้กระสุนหมดไม่มีใคร restock เลยเนี่ยผมบอกแล้วว่า พวกบอทพวกนี้นี่มัน ค่อนข้างจะ โง่นะ
Time for stealth mode.
กล่องกระสุน ฝั่งนี้นะครับ อุ๊ยประตู แล้วไม่ปิดให้ละเพื่อนเอ้ย เก่งเปิดจริง โอเค ขอฮิวตัวเองก่อนนะครับ อันนี้อะดรีนาลีนนะครับเพื่อนๆเอามาใช้แล้วสามารถเปิดแล้วก็แบ่งเพื่อนๆใช้กันได้4คนนะครับแต่ว่ามันเพิ่มเลือดให้ไม่เยอะนะครับ
Scavenge around for supplies to mount an enhanced defense or we're FUBAR.
โอ้โห เหลือแค่นิดเดียว เดี๋ยวผมต้องฮิลดานิล่าก่อนก็ได้ ดานิล่า
We need you to keep fighting.
That was a close one. Thanks.
Wave 24แล้วนะครับ
Look what I found.
เยอะมาก
It's just going to slow them down.
ต้านไหวไหม ต้านไปก่อนนะเพื่อน
Bring it on!
Isn't much, but better than nothing. I can do this all day.
สิมาเลย ต้องซื้อตะข่ายนี้ด้วยนะครับ ตะข่ายนี้ช่วยได้ดี
Razor wire trap set.
เอาตัวติดไฟ เมื่อกี้ไปนั่งใกล้ไฟนะครับ ตัวมันเลยติดไฟ โอ้โห เยอะมาก
It's just going to slow them down.
อุ้ย โอ้ เยอะจริง ออกไป
Incoming!
Keep 'em coming!
We're being watched.
Restock กระสุนก่อน โอ้โห เยอะจริงอะ
Bringing my A game.
เฮ้ยกระ ระเบิดหมด
I can do this all day.
เจ้าบู เจ้าบู เจ้านี่มันร้าย คลานเข้ามา คลานเข้ามา ต้องหลบนะครับ มันจะทำอะไรเราไม่ได้ โอ้โหอึดมาก
Stay away from that pole!
โอ้ย
Exceptional work.
wave 24 complete แล้วนะครับ เพื่อนๆ
Better restock your ammo and prep some defenses. The next wave won't be long.
โอ้โห
This side's clear for now. The next wave is hitting Riverside.
ช่วยยิงหน่อยช่วยยิงหน่อย ต้องย้ายที่อีกแล้ว
I'm still kicking.
อึดจริงอะแต่ละตัว สุดๆเลย เดี๋ยวผมต้องไปซื้อของก่อนอะ กั้นประตูตรงแถวนี้ นี่เขาให้ย้ายไปนะครับอีกที่หนึ่ง ผมยังไม่ย้าย เนี่ยเดี๋ยวขอซื้อตรงนี้ก่อน
Isn't much, but better than nothing.
ก็ซื้อรั้วนะครับ
Silencers if you've got them.
ช่วยได้เยอะนะครับสองบานนี้นี่สองจุดนี้นี่คือช่วยได้เยอะบานประตูกับรั้วเนี่ยครับลวดหนาม มันจะทำให้ซอมบี้แบบ สตันไปหน่อยนึง
Razor wire in position.
โอ้โหประตูตรงนั้นก็พังสุดๆ เลยอะ
We're going to survive, better search the area for supplies and get ready to fight.
ไปก่อนไปแล้วจะมารอกันทำไมล่ะเนี่ย
It's just going to slow them down.
ใช่ทำให้มันช้าลงนะครับ ทำให้ซอมบี้มันช้าลงทำให้เราฆ่ามันได้ง่ายขึ้น ต้องไปยืนใกล้ๆเลยเหรอเนี่ย
Razor wire trap set!
อีก2อัน โอเคอีกอัน นึง
Razor wire in position.
เดี๋ยวเราก็โยกไปฝั่งนู้นได้เลย โอ้โหเป็นยืนเบียดกันทำไมล่ะเนี่ยรักกันจริง เงิน 100 14 วิทันไหมเนี่ยล่ะเพื่อนเอ้ย
Razor wire trap set!
โอ้โหไม่ทันแน่เลย วิ่งอืดอีก เอาละเริ่มแล้ว
Ready or not, here they come!
เนี่ยครับมาแล้ว ไปไปไป
Look here!
ไหนมีตรงไหนเนี่ยมีตรงไหนจะต้องติดมั่ง
Here comes the swarm!
อ้อ ตรงนี้ โอเคโอ้โห เยอะ มาก
Keep them coming!
Screamer won't shut up!
Reload!
เยอะนะครับฝั่งนู้น
I can do this all day.
เรียบร้อย เจ้าบู อุ๊ยอะไรอ่ะ โอ้โหเพื่อน ตรงนี้ตะข่าย
Infector sighted.
เจ้าตัวอ้วก
Spitting's a filthy habit. Electric grid is set.
โอเค ถ้าวางตะข่ายไฟฟ้าแล้วก็ปล่อยก็ปลอดภัยระดับหนึ่งแล้วนะครับเพื่อนๆก็ไม่ต้องห่วงมากโอ้โห มันไปฝั่งนู้นแล้วเหรอ ไปแล้วจริงๆด้วย
I'm reloading.
ได้ ไม่มีใคร restock กระสุนเลย เฮ้ยเหนื่อยใจกับมันพวกบอท นี่ก็ชอบมาสุ่มตรงนี้จริงๆเลยอ่ะไม่รู้เป็นอะไรกัน ตกมาโดนตะข่ายไฟฟ้าซะเพื่อน
I see an infector.
เออเอาล้ม เจ้าบู ดานิเอล่า ไหวไหม ไอ้เจ้าอ้วก ไอ้เจ้านี่มันร้าย โอ้โห ผมต้อง ฮิวเพื่อนก่อน
I see work.
Screamer won't shut up!
Okay, I'm up. Let's go.
Breach Charger นะครับหายากมาก ดานิเอล่าผมนี้พลังลดแล้วอ่ะเดี๋ยวผมต้องไปช่วยหน่อย
Look what I found!
โอเค
That looks like the last of them for the moment. Better restock your ammo and prep some defenses.
โอเคมา
Breathing room never lasts long.
ดานิเอล่ามา เร็ว
We need you to keep fighting.
เดี๋ยวฮิวดา นิเอล่าก่อนนะครับ โอเค wave ที่ 25 ผ่านเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆ ต่อไปก็จะเป็น wave ที่ 26 นะครับ
Look here!
You hear that?
เดี๋ยวผมฮิวตัวเองก่อน เลือดผมเหลือน้อย
It'll take more than that to stop. Infector sighted!
ไม่มีใครมา restock กระสุนเลยอะ ได้เงิน100นะครับโอเค ยังไม่มีกินแบทเทิล เติมกระสุนตรงนี้สักอันหนึ่งโอเค
I think we're being watched.
เอ๊ะเมื่อกี้ทำไมซอมบี้มันวิ่งผ่านตรงนี้เฉยเลยอะผมก็งงเหมือนกัน โอ้ turret ฝั่งนู้นระเบิดแล้วเพื่อนๆผมก็เพิ่งเห็น
Scavenge around for supplies to mount and enhance defense or we're FUBAR.
เนี่ยครับ turret ตัวนี้ยิงดีมาก ผมก็ว่าทำไม
Automated turret is active.
ต้านกันไม่ไหวเลย
Skin's crawling. Must be alert.
High voltage grid in position.
ว่าแล้ว
Lurker!
ตาข่ายกระแสไฟฟ้าผมก็หมดนะ
Electric grid is set.
งงเลยอ่ะ
Incoming! Lots of incoming!
นี่เจ้า turret ผมอันนี้ก็หาย อ๋อไอ้เจ้าบู
This auto turret is ready.
ออกมา ไอ้เจ้าบูนะ ครับ
Wearing armor.
มาสิ เยอะจริงๆ
Gas pack there!
แก๊ส ไอ้เจ้าตัวแก๊สนะครับไอ้เจ้านี่ร้าย อย่าไปโดนแก๊สมันนะครับเห็นไหมครับแก๊สมันฟุ้งอยู่เพื่อนๆอย่าเข้าไปนะครับ
I'm reloading!
ผมต้องมาวางกระแสไฟฟ้าตรงนี้ก่อน
High voltage grid in position.
โอ้โหสุดๆเลยไอ้เจ้าพวกนี้มันร้าย นี่ถึงว่า ปิดประตูได้ก็ดีนะครับ
Electric grid is set.
ถ้าไฟฟ้ามันไม่วิ่งนี้แสดงว่าไม่มีกระแสอุ้ยโอ้โห
We've got Zeke at the gate! Do not let them through!
เก ต
Keep them coming! Reload!
โอ้โหมาเกตตอนไหนเนี่ยไม่ทันมองเลยอ่ะเกือบไปเลยอ่ะ โอ้โห มาทุกจุดเลยครับ
High voltage grid in position.
อันตรายมากเลยเจ้า พวกนี้
I see an infector.
เจ้าตัวอ้วก มาสิ มาสิ มาเลย
Infector has been stopped.
โอ้ยแถวนี้มีรังกระสุนไหมเนี่ย อยู่ตรงนี้เลยอะ่ะ ดูดิเยอะมากเลย
I can do this all day. Grenade!
โอ้โห เกตพังแน่ๆเลย อือหือ เกตพังนะครับเพื่อนๆ โอ้โห สุดยอดเลยนะครับ ได้มาจนถึงเว็บที่ 26 นะครับเพื่อนๆ ตอนนี้ สุดยอดเลย มันมาเยอะจริงๆ โอ้ยเนี่ยครับผมเคลียร์ไปได้ถึง wave ที่ 25 นะครับเพื่อนๆ แล้วก็ wave ที่ 26 นี้คือผมไม่รอดนะครับ เพราะว่าบังเกอร์พังนะครับ เนี่ยครับ โอ้โห สุดๆเลย มันเยอะจริงๆ ไม่ทันเลยนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามรับชม MaMo Channel นะครับเพื่อนๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ผมกับ MaMo Channel ด้วยนะครับ วันนี้ผมพาเพื่อนๆมาเล่นเกม World War Z นะครับ ก็มาจนถึงด่านที่ 25 ไงก็เพื่อนๆก็ลองเล่นได้ดูนะครับ เกมนี้สนุกดีนะครับสำหรับการยิงซอมบี้นะครับเพื่อนๆ โดยเฉพาะ XL นะครับ โอ้โห มาแบบ มหาศาลมากเลยนะครับ เพื่อนๆต้องต้านให้อยู่นะครับ ถ้าไม่ไหวนี่คือแย่นะครับ ไม่งั้นตาย มันจะบุกเข้าไปยังกลุ่มของผู้รอดชีวิตนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ